ดาวอยู่บนฟากฟ้าส่องแสงมาระยิบระยับ ตอนเป็นเด็กชอบวิ่งไล่จับตอนเป็นเด็กชอบวิ่งไล่จับระยิบระยับไล่จับดวงดาว เก่งมากอ่ะปรบมือ5 ครั้ง
ใช้เวลา1 วันเด้อวันนี้ทั้งวัน
อ้าวไปต่อคนสุดท้ายลุกขึ้น ไปต่อคนสุดท้าย นั่นอันนี้
คีบไหมคีบไหม
ไม่เป็นไรตกแล้วก็ไม่เป็นไรตกแล้วหยิบขึ้นใส่เอาไม่ได้ว่าแล้วหรอก ใครไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ
อย่า อย่าให้มันหล่นนะเดี๋ยว
ได้แสดงผ่านด่านไง เออเอาไปต่อสุดท้าย
จะตกดี
เอาเร็ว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  ไปต่อคนสุดท้ายค่ะหนูคิดจะไปต่อคนสุดท้ายลูกไปต่อคนสุดท้าย
เฮ้ย ตะเกียบดีๆมันจะไหลลง มันจะไหลลงนะ
อันนี้ไปต่อคนสุดท้ายค่ะลูกนี่ลูก
มันไหลลงแน่นอน
ส่งมาเลย
เราจะทำเอง
น้องมาเร็วๆนะค่อยๆส่งมา
ไปต่อค่ะลูกไปต่อสุดท้ายอันนี้
น้องจับเร็ว
อันนี้ไปถึงก่อนชนะนะ
ใครขี้แล้วมา น้องมาเลย
เร็วเร็วเร็วใครไม่ตะเกียบ ใครมีอาวุธขึ้น มาให้แม่
เดี๋ยว ใช้ตะเกียบเป็นไหมเนี่ยใช้ตะเกียบไม่เป็น
เอาเอาเอาเร็ว
เฮ้ยน้องใช้มือ
เอาใช้มือหยิบใส่ตะเกียบได้เอา
ใช้มือหยิบใส่ตะเกียบได้
เอาไป
โอ้ยใช้เวลา3 มื้อมึงส่ง
ให้พวกนั้นไปเลย
ทำให้น้องสิน้องทำไม่ได้หยิบให้น้องสิ
ไม่ห้ามหยิบไม่มีการหยิบหยิบเลย มีการหยิบได้ไปไปไป
อ่ะเชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อนเร็ว
ไปน้องไปใส่ตะเกียบได้เร็วเร็ว
เร็ว
เชียร์เพื่อนหน่อย
เฮ้ย เอาเร็ว
ไป
เร็ว
ใกล้อย่าใกล้
อ่ะเชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อนเร็ว
เขาได้เดินนะเดินไปถึงก่อน ใครจะถึงก่อนกัน ยืน เอา เอา เอา
ใส่ตะเกียบได้
มันเริ่มออกจากที่แล้วนะครับ
เชียร์เพื่อนเร็วเชียร์เพื่อนให้กำลังใจเพื่อนเร็ว
เร็ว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 
เอ้